สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับเปิ้ลนะคะและ AION Milestone นะคะ วันนี้เราจะมาส่งมอบรถให้คุณชนสิทธิพงศ์นะคะ ซึ่งจะเป็นรุ่น AION Y plus 490 ค่ะ ซึ่งคุณลูกค้าต้องการสีเป็นสีดำล้วนนะคะ เราก็จัดให้เลยค่ะ สเกิร์ตด้านหน้านะคะ เราก็ wrap ด้วยสีดำค่ะ ทั้งซุ้มล้อและก็ราวหลังคาด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของลูกค้ากันนะคะ ว่าทำไมถึงเลือกซื้อ AION Y Plus กับเปิ้ลนะคะ ซึ่งตอนนี้ลูกค้ากำลังฟังอธิบายตัวรถอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณชลสิทธิ์พงษ์แล้วนะคะ ก็จะมาสัมภาษณ์ค่ะว่าเห็นรถแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ถูกใจมากครับ ก็หลังจากที่ผมดูเพจมาหลายเพจแล้วใน Facebook นะฮะ ก็ก่อนที่จะตัดสินใจนี่ผมก็ไปลอง test drive มา ก็รถถือว่าคุณภาพดีแล้ว option ดีมากครับ ก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่บริการดีมากนะฮะหลังการมาส่งมอบนี่อธิบายละเอียดมากเลย คุณพี่เขาอธิบายละเอียดมากครับผม
แล้วก็มีข้อไหนครับที่ตัดสินใจซื้อกับพี่เปิ้ลครับ
ก็โอ้โหพี่เขาตามให้ทุกเรื่องเลยนะฮะ
อืม
ตั้งแต่อะไรนะเรื่องของแถมไม่ได้ยังไงตอนแรกเรื่องแม้กระทั่งเรื่องอะไรนะฮะเรื่องเงินอะไรเงินดาวน์
อืม
ส่วนลดเท่าไหร่แล้วก็มีทั้งดอกเบี้ย
ครับ ครับ
นะยังแบบเขาเรียก stable ตลอด
ครับผม
นะฮะโอ้พี่เปิ้ลนี่เป็นคนที่น่ารักมาก
อืมติดตามหลังการขายตลอดติดตามตลอดครับพี่
ครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงพี่เปิ้ลคงต้องดูแลผมต่ออีกนิดนึงเพราะว่า option มันเยอะมาก
โอเคค่ะดูแลกันยาวๆโอเคค่ะติดขัดตรงไหนก็โทรมาถามได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงค่ะเราดูแลกันตลอด
<laughs> โอเค ครับ ครับ
ครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
ก็สุดท้ายนี้นะครับขอให้รถคันนี้ครับนำพาเงินทองให้กับพี่ชลสิทธิ์พงศ์นะครับ
แล้ว ครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็เดินทางปลอดภัยไปทุกที่เลย
ก็เช่นเดียวกันนะครับขอให้
ครับผม
ค่ะ
ธุรกิจ ร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็ขายยอดขายให้
ค่ะ
เป็นที่หนึ่งอันดับหนึ่งของประเทศแล้วกัน
โอเคค่ะ
สาธุครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับพี่
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ